โอ้ย พ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือของฝากจากเมืองไทยจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ผงไอ้ชุบแป้งทอด ปลาหวาน พริกป่น ข้าวคั่ว ในนี้ก็มีหยังเนี่ย พวกปลาแห้ง ปลาหมึกแห้ง ปลาหวาน อันนี้ขนม ปอเปี๊ยะ อันนั้นยา พุ้นนะ แมงจิ้งหรีด แมงคาม แมงสะดิ้ง ดักแด้ สะเดา พุ้นนะ ปุ้ย พุ้นนะ แหนงหน่อไม้ บวบเล็ก พ่อแม่พี่น้องจ้า ข้างในนั้นก็เป็นพวกไอ้ปลาสามรส ปลาหมึกสามรส หอยไอ้แครงสามรส ดอกกระเจี๊ยบ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดอง พุ้นน่ะ ยาปลาร้า มีเบิด เอาโลด แล้วก็ได้หน่อไม้เผา เอามาไว้เฮ็ดหน่อไม้ หมกหน่อไม้ พ่อแม่พี่น้องจ้า หมดนี่นี่ผู้เดียวนี่บ่แม่นเด้ น้องเพิ่นยัดใส่กระเป๋ามาฝาก บ่แม่นนี่ 20 กว่าโลพุ้นบ่ หน่อไม้นี่ก็หนักแล้วเนาะ หน่อไม้เผา เลิศอีหลีจ้าพุ้นน่ะ ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณน้ำใจที่มีให้เอื้อยมาตลอด น้องหญิง เต็มอาญะอยู่ 20 กว่าโล แต่ของแซ่บของถืกใจพุ้นน่ะ ตัวดักแด้นี่มักคัก แมงสะดิ้ง จิ้งหรีด แมงคาม ใบบักกูด บักบวบน้อย ปลาสามรส ปลาแห้ง ปลาหยังมีหมด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเปิดปลาสามรสมาเบิ่ง มาเบิ่งจ้าพุ้นน่ะ ปลาซิวสามรส ปลาหมึกสามรส ปลาหมึกไข่ พุ้นน่ะ ปลาสามรส แล้วก็ดินสอแขกเขียนตาพุ้นน่ะ สองแพ็ค กับผงลาบเหนือ อันนี้ลูกสาวจอยเพิ่นแต่งมาให้แม่ ฝากเอื้อยเพิ่นขึ้นมาพุ้นน่ะ อันนั้นน้องคนมาให้นะ อาญะอยู่พุ้น โอ้ย ขอบคุณในความมีน้ำใจเด้อจ้าเด้อพุ้น บ่อดบ่อยากพ่อแม่พี่น้องจ้า หว่างเดือนเดที่แล้วนั่นกะ น้องเต้เขาไปเมืองไทยเขาก็เอามาฝากคือกัน ปลาร้าทรงปลาร้าสับ ปลาร้าผัด เทิงกุนเชียง เทิงบักพริกสด บักพริกแห้ง มีให้เบิดเลยพุ้นน่ะ สุดยอดจ้ะ Enjoy นี่มีแต่คนฮักเด้อจ้ะเด้อ เพื่อนเยอะ พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลี อันนี้ก็ของกินเด้อ มื้อแลงนี่เพื่อนสาวก็เอาอันผักผลไม้มาให้ เทิงไก่ เทิงเนื้อ เทิงหยังคือกัน ยาทิฟฟี่ ดีคอลเจน มีหมด ยาแก้เจ็บมดลูกมีให้หมด ปลาร้าทรงปลาร้าสับ โอ้ย สุดยอดอีหลี ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ สาธุ คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้เจริญสมหวังดังปรารถนา น้องหญิงเอ้ย น้องอิงเอ้ย แล้วก็เพื่อนสาวอุ้มคือกัน เอาล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง จอยสิฟ้าวไปแต่งข้าวแต่งของไปอาบน้ำ สิออกไปบ้านน้องหญิงไปเฮ็ดกับข้าวกินกันอยู่พุ้นจ้ะ นะจ๊ะ หน่อไม้เผา เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ป๊าด ถุงนี้ก็โล สองถุงนี่มันเกือบ 4 โลอะพ่อพี่น้อง ถุงบักใหญ่ หน่อใหญ่คักพุ้น เลิศคัก เฮ้ย สุดยอดจ้ะ สุดยอด เบิ่งจ้ะ อันนี้ปลาลด แม่ส่งรูปปลาลดไปลูกสาวเบิ่งนางอิง ว่าไอ้สิว่าแม่อยาก แม่ก็อยากหั่นล่ะ ไปซื้อมาให้แม่เบิ่งแหน่จ้ะ ซื้อมาแล้วก็มาตากแห้ง ตากแห้งแล้วก็แพ็คให้แม่เรียบร้อยเบิ่งแหน่ โอ้ย ลูกหล่าเอ้ย นางอิง อีหล่า รักเธอที่สุดจ้ะ ที่สุดในโลกเลยเบิ่งแหน่ สั่งหยังไปก็ได้กินเบิดลูกฉันแหม นี่จ้ะปลาลด งามขนาด เบิ่ง เพิ่นเฮ็ดรูปส่งมาให้แม่ ลูกพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ <laughs> ฝากพวงกุญแจมาให้แม่พร้อม เบิ่งแหน่ เมื่อวานเพิ่นไปซื้อปลา เมื่อวานก่อนเพิ่นไปซื้อปลาเผามากิน เพิ่นก็เขียนมาบอกแม่ ร้านที่เรากินประจำนะแม่ เพิ่นว่า <laughs> ลูกสาวจอย นี่เพิ่นของฝาก เพิ่นฝากมาให้แม่ เบิ่งแหนงหน่อไม้จ้ะ โอ้ย แกงแซ่บเด้อ แบบนี้เด้อ เข้ากันคักกับบักบวบน้อย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ความฝันที่อยากกินแบบนี้มานาน เลิศอีหลีจ้ะ กำลังเอาของเข้าตู้ ได้หน่อไม้ <coughs> สดมาอีกหน่อหนึ่ง หน่อใหญ่อยู่จ้ะ แล้วก็แหนงหน่อไม้อีกถุงหนึ่งมาเพิ่ม ทั้งหมดได้แหนงหน่อไม้สองถุง